สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะ วันนี้นะสิอยู่กับรถรุ่นด้านหลังสิคันนี้นะคะ เป็น DBL Wildtrak นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 902,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถของพี่รณชัยนั่นเองค่ะ ซื้อสดเลยนะคะ แล้วก็request แต่งด้วยนะคะ เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะว่ารถพี่รณชัยคันนี้นะคะ มีแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Scoop Fit นะคะ บานใหญ่เท่าฝากระโปรงเลยนะคะทำเป็นสีดำนะ ตัดเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ม้ามัสแตงนั่นเองค่ะ ขยับมานะคะที่ตัวด้านหน้านะ เราใส่ชุด วายบอดี้นะคะ ตัว วายบอดี้เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้านะคะ ตัว Ford สีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ on นะคะ 3 จุดนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ FORD นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ชุดชายกันชนด้านล่างนะ ด้านล่างตัวนี้จะมีตัวไฟตัว C นะคะ เป็นไฟ LED 2 ฝากฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวชายกันชน ด้านล่างทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็built-in นะคะ ติดตั้งนะคะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะสิใส่ให้นะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ มีตัวขีด3ขีดนะคะ ไฟสีส้มนะคะ แล้วก็วงแหวนครอบแก้วนะคะ คันนี้ใส่เป็นตาแดงนั่นเองค่ะ ขยับมานะคะดูที่ตัว วายบอดี้นะคะ อีก 1 ชิ้นนะคะ เป็นตัว body รถนะคะที่ใส่นะ ด้านหน้า 2 ชิ้น ด้านหลัง 2 ชิ้นนะคะ พร้อมกับตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ตัวรถนะคะดูบึกบึนมากขึ้นนะคะ แล้วทำให้ตัวรถดูสวยมากๆเลยนะคะ เป็นตัว body นะคะที่ประกบกับตัวรถนะคะ ที่ตีโป่งออกมานะคะ ประมาณ 7 นิ้วนั่นเองนะคะ texture หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ชุดยกนะคะ ช่วงล่างนะคะ คันนี้ทำการยกมานะคะ หน้า 2 หลัง 2 นะคะ ในเซ็ตยก Profender ทำการเปลี่ยนนะคะในส่วนของตัวโช้คนะคะ เป็นโช้ค 2.0 นะคะ monotube ปีกนกปรับองศาสีแดงๆแบบนี้นะของ Profender นั่นเองค่ะ แล้วแม็กยางนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ขอบ 18 นะคะ ส่วนยางเนี่ยใช้เป็นยาง 33 นะคะคูณ 12.5 นะคะ R18 นั่นเองค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยค่ะ เบ้ารองมือนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็ติดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนราวหลังคานะคะ สามารถไปติด rack เพิ่มเติมได้นะคะ นี่เลยนะ ส่วนด้านท้ายตัวนี้นะคะจะเป็น sport bar ด้านท้ายที่มากับตัวโรงงานแล้วนะคะ จะมีคาดส้มด้วยสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ และตัวชุด วายบอดี้นะคะ อีก 2 ชิ้นนะคะ ที่ประกบด้านตัวด้านท้ายรถนะคะ นี่เลยค่ะ texture หน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งความโค้งความนูนนะคะ ความโป่งนะคะ ที่ตีโป่งออกจากตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ตัวรถดู สวยมากๆเลยนะ แล้วก็บึกบึนมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตา texture แบบนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ ส่วนไฟท้ายตัวนี้ใส่เป็นไฟท้ายทอรัส V5 นะคะ ปีกผีเสื้อนั่นเองค่ะ ส่วนฝาครอบท้ายกระบะตัวนี้เราใส่เป็นตัวเว้าโลโก้นะคะ ตัวหนังสือ FORD นะคะ FORD สีดำเงานะคะทำเป็นพื้นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือสีดำเงานะคะ คันนี้มีกล้องด้วยนะคะ กล้องมองหลังด้านหลังตัวนี้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นกล้องตรงรุ่นนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง 4 จุดนั่นเองค่ะ ส่วนฝาท้ายของรุ่น Wildtrak นะคะ มีผ่อนแรงถึง 66%เลย เดี๋ยวสีเปิดให้ดูนี่ค่ะ นี่ ผู้หญิงใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ปิดมือเดียวด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะ ภายในของตัวรถ รุ่น Wildtrak เกียร์ธรรมดาไปดูกันเลยค่ะ พอเปิดมานะสิ่งแรกที่เจอนะคะจะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ระบบ e-pass นั่นเองค่ะ มีmultifunction นะคะที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ SYNC 3นะคะ touch screen 8 นิ้วนั่นเองค่ะ ระบบเสียงภาษาไทยนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยค่ะ ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดเครื่อง 2,000 ค่ะ 180 แรงม้านั่นเองค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังมากับโรงงานแล้วนะคะ เดินด้วยด้ายสีส้มนะคะตะเข็บคู่นั่นเองค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงนั่นเองค่ะ คอนโซลหน้านะคะ จะหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีส้มนั่นเองค่ะ ส่วนกุญแจนะคะ ตัวนี้สีให้ดูกุญแจก่อนนะคะ กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจ smart keyless นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ปุ่ม push start นะคะ เรียกได้ว่าคันนี้นะคะแต่งสวยมาก ๆ เลยนะคะในชุด วายบอดี้ แล้วก็ยก 2 นิ้วนะคะแม็กขอบ 18 นะคะของพี่รณชัยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดพี่ ๆ ท่านไหนนะคะ สนใจนะ อยากได้รถคันด้านหลังสีคันนี้อยากแต่งแบบนี้นะคะ ง่าย ๆ เลยค่ะทักเข้ามานะคะ สอบถามโปรโมชั่นออกรถกับสีได้นะคะ ได้ที่เพจ FORD ป้ายแดง by สิรินะคะ หรือสายด่วนนะคะ โทรตรงหาสีนะคะ ที่เบอร์ 0835169832 นะคะ 0835169832 นะคะ ออกรถ FORD นะคะ แต่งรถสวยนะคะ ต้องนึกถึงสิรินะคะสำหรับวันนี้นะคะสิขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ